สวัสดีครับ วันนี้พบกับติวเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ติวเตอร์พามากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มา เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ให้ทุกคนทายว่าเตอร์จะกินได้กี่ถ้วย ช่วงรออาหารที่สั่งนะครับ ก็มาดูเมนูของหวาน โอ้โห น่ากิน แต่สายตาเหลือบไปเห็นขนมถ้วยครับ ไอเราก็หิวซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ซัดไปก่อนครับหนึ่งถ้วย ถือซะว่าเป็นการลองท้องนะครับ รสชาติก็หวานกำลังโอเคเลยนะคะ นี่แล้วก็มาชวนแตมนะครับ แตมกินไหมกินไหม แต่ดูจากสีหน้าลักษณะของแตมแล้ว น่าจะรอก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวของเรามาแล้วค่ะ ของเตอร์สั่งเป็นเส้นหมี่น้ำตกหมูตุ๋นนะครับ อร่อยมาก แต่ว่า สำหรับเตอร์นี่คือต้องปรุงน้ำตาลไปนิดนึง และนี่ก็เป็นถ้วยแรกนะครับ ถือว่าเปิดตัวได้ดีมาก ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะครับ แต่ว่าเราหิวไง มันก็เลย ซัดได้เต็มคำ กินสองคำเกือบจะหมดนะครับ เนื่องจากก๋วยเตี๋ยวรสชาติเขาเด็ดและเผ็ดนะครับ น้ำหูน้ำตาน้ำมูกนี่ถึงกับไหลกันเลยทีเดียว โชคดีครับที่ยังมีน้ำมาคอยดับเผ็ดดับร้อน เพื่อที่จะได้ไปลุยถ้วยต่อไปนะครับ จะหมดกี่ถ้วยเนาะวันนี้ ผ่านมาหนึ่งถ้วยครับ มาต่อกันถ้วยที่สอง อันดับแรกนะครับ ต้องเริ่มจากการปรุงน้ำตาลนิดนึง ตามคอนเซปต์นะครับ ก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับ รสชาติเด็ดนะครับ เผ็ดนิดนึง มีเค็มหวานกำลังพอดีเลยนะครับ วันนี้เฌอแตมบอกว่าเฌอแตมจะมาอาสาช่วยเตอร์นะครับ สองคนพี่น้อง จะกินได้กี่ถ้วยกันนะ กำลังจะหมดถ้วยที่สองครับ แล้วก็รอต่อถ้วยที่สามนะครับ มาดูกันว่าสองพี่น้องจะกินได้กี่ถ้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหิว หรือว่าความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวกันแน่นะครับ ที่อยากจะให้เตอร์กินถ้วยต่อๆไปครับ มาลุยกันถ้วยต่อไปครับ นี่เป็นถ้วยที่สามแล้วนะคะทุกคน จะมีคนทายถูกไหมเอ่ย มาลุยกันต่อครับ เป็นกำลังใจให้ติวเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอหนึ่งวันนะ ปกติก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น challenge ที่ท้าทายนะครับ กับการกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มาต่อกันอีกถ้วยครับ ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่สี่แล้ว ก็ขอเติมผักเพื่อสุขภาพนิดนึงนะครับ มาลุยกันต่อครับ ก็ยังคงสั่งเป็นเมนูเดิมตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ เส้นหมี่น้ำตกหมูตุ๋นของโปรดเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มช้าแล้วนะครับ แต่ก็ลุยกันต่อครับ แต่อย่าเพิ่งลืมไปครับ เรายังมีคนช่วยนะครับ นั่นก็คือเฌอแตมนั่นเองนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เฌอแตมหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ แต่ต้องยอมรับเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเขานี่รสชาติดีจริงๆ ถือว่าเด็ดครับ ขอตบท้ายด้วยของหวานหน่อยนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอิ่มๆ มาสรุปยอดกันครับ ว่าติวเตอร์กับเฌอแตมกินก๋วยเตี๋ยวไปทั้งหมดกี่ถ้วย มานับพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวหาว่าตัวขี้โกง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กินไปทั้งหมดแปดถ้วยนะคะ